ได้เกิดเหตุเครื่องบินโดยสารสายการบินเดลต้าแอร์ไลน์เสียหลักไถลบนรันเวย์ที่สนามบินในแคนาดา จนเครื่องหงายท้องเลยล่ะครับ ผู้โดยสารบาดเจ็บ 18 คน สาหัส 3 คน แต่ว่าทุกคนรอดชีวิตนะครับ เที่ยวบินนี้เดลต้า 4819 เนี่ยออกเดินทางมาจากสนามบินนานาชาติมินนิอาโพลิสเซนต์พอลในรัฐมินนิโซตาของสหรัฐ ต้องมาลงจอดที่แคนาดาครับ แต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นเองเนี่ยหิมะตกลมกระโชกแรงครับ หลังจากเกิดเหตุแล้วนะครับพีทคูคอฟหนึ่งในผู้โดยสารเล่าว่า ตอนเกิดเหตุเนี่ยรู้สึกเลยว่าถูกแรงกระแทกรุนแรง ร่างกายเอียงไปทางข้าง จากนั้นเขาก็ห้อยหัวลงมาเหมือนกับค้างคาว เขาปลดเข็มขัดนิรภัยได้แล้วก็ดันตัวเองลงสู่พื้น แล้วรีบหาทางออกจากเครื่องบินโดยเร็วที่สุดครับ ขณะที่หัวหน้าดับเพลิงของสนามบินแถลงว่า สาเหตุที่เครื่องบินพลิกหงายท้อง ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน โดยคณะกรรมการความปลอดภัยด้านการขนส่งครับ แต่ได้ตั้งข้อสังเกตหนึ่งไว้นะครับ คือเห็นได้ชัดเลยว่าสภาพรันเวย์ขณะลงจอดนั้นค่อนข้างแห้ง ด้วยหิมะปกคลุม และอากาศที่เย็นจัด รวมถึงจังหวะนั้นเอง ลมพัดกระโชกแรงอย่างต่อเนื่องครับ